สุภาษิตบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สองเพราะใจของเขาคิดทำการทารุณและปากของเขาพูดการประทุษร้ายข้อนี้ต่อเนื่องมาจากข้อที่หนึ่งบอกว่าเราไม่ควรอิจฉาคนชั่วเพราะคนชั่วเนี่ยใจของเขาคิดทำสิ่งที่ทารุณคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นทำร้ายคนอื่นปากของเขาก็เหมือนกันก็จะเป็นปากที่คอยทำร้ายคนอื่นประทุษร้ายคนอื่นซาอูลในหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสามข้อที่เก้าพระคัมภีร์บอกว่าดาวิดทรงทราบว่าซาอูลวางแผนร้ายต่อท่านซาอูลเนี่ยอิจฉาดาวิดเพราะว่าใครๆก็ชอบดาวิดรักดาวิดก็เลยจะฆ่าดาวิดเสียวางแผนที่จะทำร้ายแล้วก็ฆ่าดาวิดเป็นแผนชั่วร้ายแล้วอีกคนหนึ่งก็คือฮามานฮามานก็เป็นตัวอย่างในพระธรรมเอสเธอร์ฮามานเนี่ยวางแผนชั่วร้ายที่จะทำลายคนยิวทั่วทั้งอาณาจักรเปอร์เซียเพราะเหตุโมเดไคคนยิวไม่ยอมทำความเคารพเขาก็แค้นมากก็เลยวางแผนจะทำลายคนยิวทั้งหมดทั้งชนชาติเลยซึ่งเราก็เห็นว่าปลายทางของซาอูลจบไม่ดีจบไม่สวยต้องฆ่าตัวตายฮามานหนักกว่าอีกนะทำตะแลงแกงจะไปแขวนคอโมเดไคตัวเองต้องถูกแขวนคอเสียเองคนเหล่านั้นเนี่ยที่ประพฤติชั่วเดินในทางชั่วใจของเขาคิดทำการทารุณปากของเขาคิดจะทำร้ายคนอื่นด้วยริมฝีปากของเขาในที่สุดปลายทางของเขาน่าเศร้าใจดังนั้นเราไม่ต้องไปอิจฉาคนเหล่านั้นที่ดวนนี้ดูดีแต่ว่าเขาเดินในทางอธรรมไม่ได้เดินในทางชอบธรรมในโยบบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบห้าพูดถึงคนชั่วร้ายบอกว่าเขาตั้งท้องความชั่วและคลอดออกมาเป็นความชั่วร้ายใจของเขาตระเตรียมการล่อลวงลักษณะของคนชั่วร้ายในข้อที่หนึ่งบอกว่าอย่าอิจฉาคนชั่วแล้วข้อที่สองอธิบายคนชั่วเนี่ยมันหน้าตาแบบนี้ก็คือว่าเขาจะคิดแผนชั่วร้ายใจของเขาจะวางแผนที่จะทำสิ่งเลวร้ายแล้วก็ปากของเขาเนี่ยก็จะพูดสิ่งที่เลวร้ายทำลายออกมาสดุดีบทที่เจ็ดข้อที่สิบสี่บอกว่าเขาก่อกรรมชั่วขึ้นกำลังตั้งครรภ์ความชั่วร้ายและคลอดออกมาเป็นการมุสาก็คือง่ายๆวิธีดูว่าคนไหนเป็นคนชั่วนะจะมีสองอย่างใจจะชั่วและปากจะชั่วไม่มีแบบว่าใจดีปากร้ายนะไม่ไม่มีนะเราโกหกเนี่ยเวลามุสาเนี่ยเพื่อจะเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยมันมาจากใจที่มีแผนที่จะทำร้ายคนอื่นสดุดีบทที่สิบข้อที่เจ็ดพูดถึงคนชั่วบอกว่าปากของเขาเต็มไปด้วยคำแช่งด่าการล่อลวงและการขู่เข็นลิ้นของเขามีความชั่วร้ายและความเลวทรามดังนั้นในพระคัมภีร์เนี่ยเวลาพูดถึงคนชั่วมักจะยิงไปที่สองประเด็นก็คือว่าท่าทีในใจของเขาและคำพูดของเขาในข้อนี้ก็พูดอย่างนั้นด้วยก็คือว่าคนชั่วเนี่ยมีลักษณะก็คือใจของเขาคิดการทารุณปากของเขาพูดการประทุษร้ายมีครั้งหนึ่งในพระธรรมกิจการบทที่สิบสามเปาโลก็ไปประกาศในเกาะแห่งหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่ามีคนหนึ่งก็มาขัดขวางเปาโล ไม่ให้ประกาศไม่ให้ผู้ปกครองในเมืองนั้นได้มาเชื่อเปาโลคนนั้นชื่อเอลีมาสกิจการบทที่สิบสามข้อที่สิบเปาโลก็เลยพูดกับเอลีมาสว่าเจ้าผู้เต็มไปด้วยอุบายและสิ่งเลวร้ายทุกอย่างเป็นลูกของมารร้ายเป็นศัตรูต่อความชอบธรรมเจ้าไม่หยุดพยายามทำให้ทางตรงของพระเจ้าไขว้เขวไปหรือลักษณะของคนชั่วเนี่ยก็คือว่าเขาจะเต็มไปด้วยอุบายและสิ่งเลวร้ายเพื่อที่จะนำคนเนี่ยออกจากทางที่ถูกต้องไปในทางที่ผิดทำให้ทางไขว้เขวไปดังนั้นเราสามารถสังเกตคนชั่วได้จากสองอย่างก็คือจากใจและจากปากของเขาใจเรามองไม่เห็นแล้วรู้ได้ไงใจเนี่ยจะสะท้อนออกเป็นการกระทำปากเนี่ยจะสะท้อนออกมาเป็นคำพูดดังนั้นคนชั่วร้ายจะสะท้อนออกมาเป็นการกระทำและคำพูดที่ทำร้ายคนอื่นให้เราระมัดระวังใจของเราและปากของเราขอพระเจ้าตั้งยามไว้ที่ริมฝีปากและขอพระเจ้าเปลี่ยนจิตใจของเราเพื่อจิตใจของเราจะไม่ตามอย่างคนชั่วร้ายเพราะว่าปลายทางของคนเหล่านั้นไม่มีอนาคตไม่มีความหวัง